มันเป็นอย่างนี้นี่เอง รู้ไหมว่าทุกวันที่มันผ่านไปเนี่ยค่ะ เราอาจจะเสียโอกาสที่จะปกป้องตัวเราเองและคนที่เรารัก เพราะคำว่าพรุ่งนี้ มันอาจจะไม่มีอยู่จริงเลยก็ได้ เหตุผลแรกเลยที่ทำไมจะต้องเป็นวันนี้นะคะ เพราะว่าสุขภาพเนี่ย สุขภาพของเราที่วันนี้เราบอกว่าสุขภาพเราดี พรุ่งนี้ใครจะมาการันตีแล้วว่าสุขภาพเรายังจะดีเหมือนเดิม หรือพรุ่งนี้มันอาจจะไม่มีอะไรเหมือนเดิมเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นซื้อประกันตอนที่สุขภาพดี โอกาสในการเสี่ยงที่จะถูกปฏิเสธการรับทำประกันก็น้อย และซื้อตั้งแต่อายุยังน้อย วันนี้ก็ได้เบี้ยถูกกว่า ซื้อวันนี้คุ้มครองวันนี้ทันที อุ่นใจได้ทันที ส่วนเหตุผลที่สองนะคะ เรื่องของค่ารักษาพยาบาลเนี่ยมันสูงและแพงขึ้นทุกปี ลองคิดเล่นๆดูก็ได้ว่าค่ารักษาพยาบาลวันนี้ เช่นสมมุติว่าวันนี้เราปวดหัวเป็นหวัดปกติเลยนะ เราไปหาหมอหนึ่งครั้ง คิดว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่ อย่างน้อยนะคะ วันนี้จะเข้าโรงพยาบาลครั้งหนึ่งเนี่ย ถ้าเป็นแค่ไข้หวัดปกติธรรมดา ต้องกำเงินไปอย่างน้อย สองใบเทาแล้วนะ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าสมมติวันนี้เรามีประกันนะคะ มันก็จะช่วยแบ่งเบาในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการรักษา รวมถึงเราก็ตัดกังวลเรื่องนี้ไปได้เลย เหตุผลที่สาม อุบัติเหตุและเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ไม่มีใครอยากให้เกิด และไม่มีใครรู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วอะค่ะ อย่างน้อยเนี่ยเราก็ไม่ต้องดึงเงินเก็บมาใช้ เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้ความชะล่าใจมาทำให้เรารู้สึกเสียดายและเสียใจ และสุดท้ายมาโทษตัวเองว่า รู้งี้ทำประกันชีวิตดีกว่า